ไทยยามาฮ่าจัดหนักรับ ThaiGP ในงานแถลงข่าว เปิดขายบัตรเข้าชมการแข่งขัน MotoGP สนามประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำโดยคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ร่วมในงานแถลงข่าวเปิดการจำหน่ายบัตรชมการแข่งขัน MotoGP สนามประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติในการจัดการแข่งขันเป็นสนามแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งทางไทยยามาฮ่านั้นได้จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยการมอบส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตรยามาฮ่าสแตนจากราคา สองพัน บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาท และส่วนลดนี้ยังใช้ได้กับบัตรทุกประเภท เช่น QUARTARARO Stand จากราคา สามพัน บาท พิเศษเพียง สองพันสี่ร้อย บาท เมื่อโชว์กุญแจรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าณเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา นอกจากนี้ยามาฮ่ายังจัดหนักแคมเปญเด็ดลุ้นรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า อาร์ หนึ่งห้า Connected มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท พร้อมหมวกกันน็อก เอส เจ ซี อาร์ พี เอช เอ วัน Quartararo Le Mans Special สองพันยี่สิบสี่ Limited Edition พร้อมลายเซ็นจากฟาบิโอ กวาตาราโรให้กับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย ได้ร่วมลุ้นเมื่อซื้อบัตรยามาฮ่าสแตนทุกที่นั่งอีกด้วย
สำหรับค่ายยามาฮ่านะครับในงาน พี ที Grand Prix of Thailand นะครับหรือไทย MotoGP เนี่ยปีนี้ก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับในงานนี้เนี่ยผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกท่านนะครับเพียงนำกุญแจไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็สามารถแลกซื้อบัตร Quartararo Stand นะครับจากราคา สามพัน บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ หรือถ้าท่านสะดวกนะครับก็จะไป Yamaha Stand ก็ได้จากราคาที่บัตรหน้าบัตรเนี่ย สองพัน บาท จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีบัตรแค่ stand ละ หนึ่งพัน ใบเท่านั้นก็ขอให้รีบหน่อยนะครับ ส่วน ผู้ที่สนใจแล้วก็ซื้อบัตร Yamaha Stand นะครับ เราก็มีโอกาสให้ลุ้นโชคนะครับก็คือรถยอดนิยม อาร์ สิบห้า ข้างๆผมนี่นะครับในราคา หนึ่งพัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ในงานนี้ปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆนะครับก็ได้จัดหา หมวกกันน็อกรุ่น Quartararo Lemon Limited Edition ทางขวามือผมนี่ครับซึ่งเป็นใบหนึ่งเดียวที่มีลายเซ็น Quartararo ในเมืองไทยนะฮะเพราะฉะนั้นคือผู้ที่ ซื้อบัตร Yamaha Stand เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนี้มูลค่ารวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับในงานวันที่สอง มีนาคมที่ถึงที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับเราก็เช่นเคยก็จะมีกิจกรรมที่ pavilion ของเรานะครับแอร์เย็นฉ่ำไว้ต้อนรับแล้วก็มีกิจกรรมภายในซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็รังสรรค์พิเศษสำหรับแฟนไทยโดยเฉพาะนะครับ